ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม SunTV แล้วก็อยู่กับเกม Viscera Cleanup Detail นะครับ นี่เป็นช่วงแนะนำเกมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ผมได้อัดเสียงแยกนะครับ คือผมไม่ได้พากย์ไปในเกมด้วย ก็นะ โอเค คือผมไม่สามารถควบคุมได้นะตอนเนี้ย คืออันนี้มันเล่นไปเองเลย ถ้าคลิปเนี่ย เกมนี้สามารถ co-op ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ทำก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ซึ่งด่านนี้ก็มีให้เลือกหลายด่านเลยล่ะ ก็จะมีทั้งด่านอวกาศก็มีนะ ของลอยเต็มไปหมดเลย แต่มันยากหน่อย ผมเลยไม่ได้เล่นนะครับ ก็เรามาเริ่มกับด่านแรกเลยนะครับ ไปกันเลย รอสักครู่นะฮะโอเค พอเราเข้ามาแล้วก็จะมีทั้งบอกชื่ออายุและประวัติของความเป็นมาของเรานะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับงานของเรานะครับ แล้วก็กดโอเคไปได้เลย หรือใครจะอ่านก็อ่านไป ถ้าเราเก่งอังกฤษนะ เรามาพูดถึงเรื่องกราฟิกนะครับ กราฟิกนี้ผมคิดว่าใช้พอใช้ได้นะครับ ไม่มากอะไร ไม่สูงเกินไปหรือต่ำเกินไปนะครับ และที่เห็นหลักๆก็คือมีเลือดเต็มไปหมด ซึ่งผมบอกไว้เลยว่าเกมนี้ไม่เหมาะกับคนที่อะไร กูอะไรขี้ตกใจหรือไม่ชอบพูดเลือดสาดอะไรประมาณนี้ครับ ก็แนะนำเลยว่าอย่าเล่นเกมนี้ แล้วก็จะมีการชำแหละเนื้อตามที่เห็นนะครับ เกมนี้หลักๆเลยก็คือเราต้องทำความสะอาด ซึ่งอะไร ผมก็ไม่รู้นะทำไปทำไม <laughs> เลือกทำความสะอาดนี่ไม่ใช่ทำแบบปกตินะ เลือก โอ้โห ไม่รู้ว่าคนสร้างเกมคิด แล้วก็อีกอย่างผมไม่รู้ว่ามันเป็นเกมแนวอะไรด้วย คือจะบอกว่า horror ก็ไม่ใช่นะ แล้วเราก็มาดูกัน นี่ครับ ผมชอบตรงนี้มาก เวลาหันหลังเนี่ย อีกที อีกที พอเหอะ แล้วผมก็ได้เจออาวุธหนึ่งซึ่งเป็นปืนไฟนะครับ รู้สึกว่าจะสามารถ รู้สึกว่ามันจะสุ่มนะครับ สุ่มที่แบบว่ามาอยู่ตรงนี้ ซึ่งตามที่เห็นนะครับ มันจะสามารถเผาของได้ ให้สังเกตตรงกล่องซ้ายนะครับ เอ้ยขวาดิ นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเราเผานานๆล่ะ มันจะเป็นไง โอเค รอสักครู่ โอเค ตามที่เห็นนะ ไฟก็จะลุกโชนไปหมดเลย ซึ่ง มันก็จะเผาไปทุกสิ่งทุกอย่างเลย และเมื่อเผาอะไร ไฟเริ่ม หาย มันก็จะมีสิ่งที่ตามมาก็คือ รอยไหม้ ซึ่งต้องมาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง ผมเลยไม่แนะนำว่าให้ใช้สิ่งนี้ในการ ทำลายขยะ และการถูพื้นของอะไร ไอ้ รอยดำเนี่ยก็ยากพอสมควรนะครับ ตามที่เห็นเลย โอเค ตอนนี้ผมก็มาอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งผมไม่รู้ว่าผมมาได้ไง ผมไปกดที่เครื่อง PC แล้วผมก็ตอบว่า I don't care แค่นั้นแหละ มันก็พามาที่นี่ ผมคิดว่าที่นี่ผมเหมาะกับการที่จะอะไร บอกว่ารายละเอียด เอ้ยไม่ใช่ดิ ความรู้สึกที่ผมได้เล่นมา ความรู้สึกนะครับ คือ พูดได้ตามตรงนะว่าเบื่อมากเกมนี้ คือ ผมคิดว่าหลายคนคงชอบแต่ว่าผมมันเบื่อ คือเกมมันไม่มีจุดหมายอะแบบว่า เราต้องทำแบบนี้นะเราถึงจะได้การ์ดเหมือนเกมอื่นๆอะไรตาม Steam ที่จะได้การ์ดแบบเนี้ย ซึ่ง อะไร อีกอย่างถ้าทำความสะอาดเสร็จมันจะ เป็นยังไง ผมก็ยังไม่รู้เลย เพราะว่า ถ้าทำความสะอาดหมดเนี่ย คงเล่นไปสักประมาณ 4 ชั่วโมงได้ ถ้าเป็นผมนะ แล้วเรื่องอะไรเนี่ย สำหรับการให้คะแนนนะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ยังไม่ถึง บั๊ก บั๊กเนี่ยผมคิดว่า ไม่มีนะครับ เกมนี้ถือว่า ไม่มีบั๊กเลย นิดเดียวไม่มีเลย แล้วเราก็พูดถึงเรื่องคะแนนนะครับ คะแนนผมให้สัก2 ดาว ซึ่ง จะ5 ดาวให้แค่2 ดาวนะครับ อยู่ในระดับพอใช้ คือว่า อะไรเกมนี้ก็ถือว่า สำหรับผมนะมันเบื่อ แต่หลายๆคนคงชอบแหละ อย่างเช่นเพื่อนผมเนี่ยมันก็อยากได้แต่ว่า อะไร มันไม่มีตังค์แล้วมั้ง นะ โอเค และก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ตอนนี้เราก็รอ ผมเล่นเสร็จ โอ้ยนานเลย ซึ่ง เรื่องสเปคเครื่อง ถามว่า สเปคเครื่องอย่างผมเนี่ยเล่นได้ไหม อย่างผมไม่ใช่ผมนะ คือคนอื่น ผมไม่ได้ทำอะไรคลิป บอก อะไรให้ดูสเปคเครื่องของเรานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่า ลืมอัดก็เลยไม่ได้ทำ เรื่องสเปค คิดว่า กูจะพูดว่าอะไรเมื่อกี้ โอ้ยไม่ได้จดสคริปต์ไว้ด้วย คือเรื่องสเปคเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าระดับต่ำกับระดับสูงเนี่ย อะไรอยู่ในระดับไหน อยู่ เท่าไหร่ ซึ่ง นะครับ ก็ leave game นี่ก็คือออกไปหน้าเมนูนะครับ แล้วก็ exit นี่คือออกไปจากเกมเลย ซึ่งผมเผลอไปกด yes แล้วมันก็ออกไปจากเกม ซึ่งจะได้ยินเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ คงไม่ได้ยินแล้วมั้ง เสียงผมกบไปแล้วมั้ง โอเค ซึ่งเกมนี้ตามที่ผมได้บอกตาม ต้นคลิปนะคะว่าเล่น co-op ได้ ซึ่ง สร้างห้องก็คือ house แล้วก็ join แล้วก็ให้ copy อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วก็เราไปดูเรื่องสเปคกันได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็มาอยู่กับ Steam ของผมแล้ว เมื่อเราซื้อมาเนี่ย เราจะได้มาเพิ่มอีก2 ซึ่งไม่รู้ว่ามันได้มาฟรี หรือว่ามันฟรีอยู่แล้ว นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 7.99 ดอลลาร์ หรือประมาณ250 239 บาท ถูกแล้ว หรือถ้าขายตามร้านก็ประมาณ 250 อัพ นะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สำหรับใครที่กำลังลังเลหรือไม่รู้จะซื้อร้านไหนดีนะครับ เราขอแนะนำ CP Gamer Pro Play Pro Price เกมนี้ราคาโอน 150 to 180 สามารถเข้าไปดูรายละเอียดการซื้อหรือราคาเกมอื่นๆได้ที่เว็บบนคลิปเลยครับ ไปกันเลย